ทำอะไร โอ้ยมันไม่ถูกมันไม่ถูก
แล้วทำไง
หัวไหล่ต้องเก่งหน่อยดิเก่ง
ต้อง กึ่งไหล
กึ่งไหล่หน่อยเก่ง
อ๋อทำยังไง
นี่
แบบนี้ โอ้
ฝึกใหม่
โอโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อไหร่ต้องเก่งเนาะ
โอ้โหมึงทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ตามยกขึ้นก่อน
เอาไงครับ
มึงต้องเอามาจับตรงนี้
อ๋อ
จับตรงนี้
โอ
ถ้าอ้ยู่ตรงนี้มันก็แย่ดิเอาลองทำดิ
เออ
เออ โอ้ยโง่จริงมึงนี่ สอนมึงรู้จักจำ โอ้ยใครสอนมึงนี่ ขึ้นสุดลงสุด เอากูเฮ็ดได้เบิ่งวะ เป็นบุญตามึงนี่มะ เบิ่งมัดให้แน่น
โอ้ดูดูดูอาจารย์ด้วย
ดู
ดูดู
ดูนี่
อ๋อคือมือนี้
นี่ แบบคักๆเลยหนึ่ง
ยกมือ
สองสอง สอง สอง มึงก็มาแน่ๆเลย
โอ้ย
มึงจะมาแน่ๆเลย
โอ้ยเฮ็ดน้ำมันเป็นนั่นเนี่ยอาจารย์เนี่ย โอ้ยเฮ็ดน้ำมันเป็นเลยเนี่ยโอ้ยไปเบิดเลยหลัง ก็